โอ้ไอหมาตัวนั้น นั่งสบายใจเปิดมา <gasps> Amazing so amazing ตอนนี้เราจะไปพายเรือคายักกันที่ทานริเวอร์นะคะ แกจริงๆแล้วมันเป็น
In 200 meters, turn right.
คำซ้ำซ้อนหรือเปล่าแก ทานก็คือแม่น้ำ river ก็คือแม่น้ำทานริเวอร์คือแม่น้ำแม่น้ำหรือเก็บผลไม้ทานฟรีเหรอฉันอ่านผิดหรือเปล่าทาน น้ำ
Turn right, then turn left.
ยิ่งกว่าคำซ้ำซ้อนทานน้ำริเวอร์ลำธารใหญ่น้ำเยอะไปทางขวามือ ห้องพักล่องแก่งลำธารใหญ่ซ้ายหรือขวาดี ตรงไปอีกยังไม่ถึงอ้าวแล้วตรงนี้คืออะไรนี่ไหมยังไปทานน้ำริเวอร์เราจะไปทานน้ำริเวอร์ใช่ไหมทานทอทงนะไหมคะไม่งั้นก็จะเป็นการกินน้ำกินน้ำในแม่น้ำฉันก็บูลลี่ชื่อรีสอร์ทเขามากไปเปล่าอันนี้สวยจังเห็นแล้วเห็นแล้วปิกนิกกางเต็นท์เล่นน้ำแต่อันนี้มันบอกว่าทางนี้นี่งงเวอร์จังวะเวอร์จังวะเวอร์จริงๆชุมเสือ ปิกนิกเล่นน้ำกางเต็นท์ล่องแก่งเอวีโอขี่ม้าเก๋ๆว่ะเอ้ามีพายนี่ปิกนิกเล่นน้ำ50 บาทกางเต็นท์100ล่องแก่ง1,200เลขมันเลือนๆแต่ ATV คนละ 500
จอดเมื่อกี้อะจอดที่แรกอะที่เมื่อกี้อะ
ขี่มาชั่วโมงละพันฮะ
จอดที่เมื่อกี้ที่เรามาใช่ใช่
เออ
จอดรถใหม่
ดูบุบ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 ดู ได้ไหมนะ หอมไหมแบบนี้
เขาเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นดีกว่าเผื่อเล่นน้ำ
หอมไหมแบบนี้ ไม่ตอบ
อะไร
หอมไหมแบบนี้
เออดีแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นกางเกง
อ้าว
เล่นน้ำด้วย
หนูเกลียดการเป็นออฟฟิศซินโดรมมากเลย
แบบยึดอินอย่างนั้นก็จะเทโบสแหละ อ่า ได้ เนี่ยออกกำลังในคุ้งนี้ก็ได้สบายอ้าว ลากไปเลยล่ะครับ ใช้อันเดียวเหรอ <laughs> เนี่ยวนตรงนู้นได้เนี่ย เวลา ไปทางด้านฝั่งนู้นมัน
ลุงแล้วมันไปยังไงอ่ะ
ฮะ
หนูจะถอยหลังยังไงอ่ะ
ก็พายถอยหลังนี่ไงครับอ้าวแล้วบอกว่าเป็น
ไม่หนูพายไม่เป็นหนูเป็นออฟฟิศซินโดรม
อ๋อมานี่ไงไม่เข้ามาก่อนได้แนะนำการพาย อะไรเป็นเลยนี่แหละหาย
จริงเหรอลุง
ฮะ
จริงเหรอ
เอาก็ต้องไป
ลุงแล้วอันนั้นอะไรนะ
ฮะ
นั่นน่ะร้านอาหารเหรอ
อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทอีกที่หนึ่งทานน้ำริเวอร์ครับ
สีหน้าไม่มีความไว้วางใจ เอ้ยเดี๋ยวกัน โอ้ยมีเรือหลวงมาอีกแล้ว เราจะพายน้ำกันอย่างรวดเร็วพายน้ำเราจะพายเรือกันอย่างรวดเร็ว ถ้าทุกท่านสังเกตเห็นในคลิป น่าจะเห็นว่ามีพายทั้งหมด2อัน แต่ตอนนี้มีคนพายทั้งหมด1คน และคนพายมือเดียวคายักกิ้งมือเดียวอีก1คนในขณะที่อีกมือหนึ่งกำลังถือกล้อง น้ำพัดอย่างเชี่ยวกราก ชาละวันโผล่มาทางซ้าย มีละมั่งกินน้ำอยู่ที่ทางขวา และนั่นคือเรือรบหลวง Prometheus ใครได้ดู 1899 บ้าง มีฉันดูอยู่คนเดียวฉันรู้สึกเหมือนฉันแบบโอ๊ยยืดขาได้ด้วยเหมือนขับรถแม่บอกว่าเวลาขับรถให้ยืดขาสบายๆพายไม่ได้เรื่องได้ราวเลยอีเหี้ยมันวนเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่ แย่แล้วเป็นเรือที่มีเด็กๆ Spy Kids เราจะต้องพูดให้ไพเราะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ การไม่ได้ออกกำลังกายมานานมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ แกมีเด็กอยู่ตรงนั้นหนึ่งหน่วยน่ารักมาก เฮ้ยนี่คือมันแรงหรือว่าทำไมฉันพายไม่ได้เรื่อง ฉันรู้สึกว่าฉันต้องพายย้อนแล้วล่ะ ฉันต้องพายย้อนแล้วล่ะ ฉันต้องพายย้อนแล้วล่ะ ถ้าพายเรือต้องพายย้อนแม่งดูลำบาก แกเดี๋ยวล้ม ไป ไม่เป็นไรก็ค่อยๆไปไม่ได้แข่งเรือยาวที่ไหนนะเอ้าไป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  เฮ้ยเฮ้ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่แบบ สุดยอดจริงนะการแข่งเรือยาว เพราะฉะนั้นคนพากย์แม่งหนงถึงพากย์ให้มันน่ะ นึกถึงว่าการ สมัยก่อนคนก็จะมีท่าน้ำเป็นแบบบ้านแม่นาค มึง ทำไมน้ำเชี่ยวเราเอาเรือมาขวางล่ะ น้ำเชี่ยวเหมือนกันนะอีเหี้ยกูรู้สึกว่ากูหมุนคว้างอะจะไปทางนู้นเหรอพายกลับอะเด็กน้อย แกเรือมันเป็นวงกลมฉันรู้สึกว่าเราแบบว่ามี skill กันหรือว่านี่คืออ๋อแกกำลัง pan กล้องเป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมโอเคเข้าใจละ แกกำลังพยายามจะ dolly ให้ทุกคนเนี่ยเห็นสภาพรอบข้าง ว่าฝั่งนู้นมีอะไรฝั่งนี้มีอะไร เราไม่ได้ต้องการไปข้างหน้า แกมันต้องหันหน้าไปทางเดียวกันมั้งถ้ามันจะพายไปพร้อมกันอะ หนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าแดดไม่แผดเผาฉันว่าดีเลยนะ อุ้ยดูน้ำจากทางนู้นเหมือนสาหร่ายเลย การที่เราจะข้ามพ้นจุดนี้ไปให้ได้นั้น
โอเคลุงบอกให้ได้คิดอยู่ในแอ่งนี่แหละ no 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 no
เอาอีกแล้ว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 ไปที่เดิมอีกแล้วแกเผามาแล้ว
คุยอยู่ที่เดียว โอน ผักไปไหนอ่ะ
ไปพุ่งมาทางนู้นมาทางนู้นมาทางนู้น
อีกนิดเดียว
อย่าให้โดนปัดกลับอย่าให้โดนปัดกลับ ว้า ไอเชียเราจะมาติดฝั่งนี้แทนเราจะมาติดฝั่งนี้แทน no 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 no
เออเออสงสัยไปได้แค่นี้
แล้วคนเขาไหลลงมาจากตรงนั้นกันตั้งมากมาย
ไหล
เราพายทวนน้ำอยู่แก
ก็ใช่ไงก็พายทวนน้ำไงลุงบอกว่ามันไปทางนู้นไม่ได้ถ้าไปทางนู้นเดี๋ยวมันติด
กูก็ว่าทำไมเรา
เราพายทวนน้ำอยู่
แกนี่ดูเป็นแบบเป็นเทปคนเมืองที่ดูโง่อะ
โง่ อืม ไม่ก็ลุงให้พายในนี้เนี่ยลุงให้พายในแอ่งเนี้ย
แต่อย่างน้อยพวกเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่ใส่เสื้อชูชีพ
นี่เขาพายเก่งแล้วเห็นไหม
<laughs> พูดเสร็จก็คาราเต้เรือหนึ่งที
เขากำลังบังคับเรืออยู่ เฮ้ยเขาอาจจะทำได้ก็ได้
<laughs> มีสิ่งที่เขาทำไม่ได้500 ล้านครั้ง เฮียมีดนตรีประกอบเลย
อะไรนะ
เพลงกำลังพายขึ้นมาถึงช่วงสำคัญแล้วมันมีกระดิ่ง ได้ยินปะ
ไม่ยิน จริง
ช่วยอะไรปะ
ไม่ต้อง เฮ้ยน้ำพัดแรงจริงตรงเนี้ย
เห็นไหมฉันไม่ได้เป็นบ้า
มันไปไม่ได้พายมาช่วยกันเร็วเร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮีย
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
อีเฮียไม่น่าเชื่อ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หนึ่งสองสาม
เอ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทั้งที่น้ำแม่งเหมือนไม่มีเฮียอะไรเลยแต่ทำไมแม่งเฮียอย่างนี้วะ
หนึ่ง หนึ่ง กูจะไปยัง
มึงเฮียปะโอ๊ยเจ็บมือ ไอ้เว้ย
หนึ่งสองสามหนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่ง
ไปดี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 
หนึ่ง
เรา
ต้องพายสองคน
เป็นเฮียอะไรเรามาพายเรือทวนน้ำก็ทำไมเนี่ย
นะ แล้ว กูยอมแพ้แล้วคุณไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งดิวะอย่าเพิ่ง โอ๊ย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 
โอเคกูยอมแพ้ละ
โอ้ยแต่น้ำเย็นมากเลยนะ
เย็นเย็นเย็น อุ้ยแต่น้ำแม่งพัดแรงจริง นะ
น้ำเย็นดีมากเลยชื่นใจมากเลย
ไปแล้ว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 ไป
เขาเป็นคนช่วยแต่ว่าเขา สบายกว่า
ก็คือน้ำนี่คือข้างบนเยี่ยวมา
เออ เฮ้ยแต่ถ้าลงน้ำไปตัวเราก็เปียกหมด
โอ้ ตรงนี้ลึกอยู่นะ ตรงนี้ลึกอยู่นะ อยู่ตรงนี้อก เขาไม่เล่นน้ำเลยเขามีชุดชูชีพ เขากลัวตาย เฮ้ยเย็นมากเลยอู้เย็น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 
<laughs>
แล้ว เมื่อกี้อะตกใจมากเลยน้ำลึก
ไปไหน <laughs> เอาจระเข้ไปคุ้มครองตัวเองเร็ว
จะเอามาทำไม
เอาไปคุ้มครองตีน
เอามาเป็นภาระ
ไอ้ไม่มันจะได้ไม่โดนบาด
มา
จระเข้จะคุ้มครองแกใส่เร็ว Who are you wearing today? Crocodile.
โอเค เย่
เห็นไหมทีนี้ก็เหยียบอะไรก็เหยียบเหมือนได้ขับ
Are you ready?
ATV ไง
เย
<laughs>
้ ไปเลย
เฮ้ยจระเข้ลอยมา
เอาเร็ว
เฮ้ยอยากได้คลิปหนึ่งที่เป็นแบบ เป็นเฟรมแล้วเป็นจระเข้นี้ลอยผ่านอะ
ลึกเปล่า
จระเข้ตายแล้ว ประสาท
ฉันเป็นนางเงือก
ทำไม
พี่ชวัน แบบ
เออดีดีดี
อุ๊ย ดีนะที่ฉันมีเสื้อชูชีพ โอ้ยน้ำลึกมากเลย
อ้าวอ้าว
เจ็บตีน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 
เห็นไหมบอกแล้วว่า
เจ็บตีน
ครอคโคไดจะปกป้องคุณ
เจ็บตีน
รองเท้าจระเข้ เป็นไง โอ๊ย แดดร้อนๆนั่งอย่างนี้สบายดีเหมือนกันนะ
ไปมันก็เดินเพ่นพ่าน
โอ้แล้วก็มารับทุกวัน
ใช่มันก็พอน้ำที่น้ำมันมาเร็วไปเร็ว
อืม
อันมาผมเนี่ยลงล่องแก่งได้เดินลุยน้ำสบาย
แกเขาบอกว่า ช่วงน้ำขึ้นน้ำถึงนี่เลยอะ นี่เรียกแม่น้ำอะไร
แม่น้ำนครนายกก็
แม่น้ำนครนายกเลย
ที่นี่ก็คือจุดกำเนิดแม่น้ำนครนายกเห็นทางซ้ายมือที่เราไปไหมที่เราไปผ่านตรงคลองซ้ายมือ
อ่า อ่า
นั่นแหละคลองวังตะไคร้ออกตรงนี้
คลองอะไรนะ
คลองวังตะไคร้
คลองวังตะไคร้
ก็คืออะไรมาจากวังน้ำตกวังตะไคร้ก็จะออกที่นี่ข้างหน้าก็มาจากนางรองแล้วก็เขื่อนขุนด่าน
แล้วมาถึง
สามคลองมารวมกันตรงนี้กลายเป็นแม่น้ำนครนายก
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้กินน้ำเสร็จจะหาเที่ยวแล้ว
เออ
ไปจริงๆถ้าคนรู้จักหรือมาเรียนรู้เพิ่มเติม เราจะมีพาหนะที่ไปชมตั้งแต่ต้นน้ำเลยไม่ว่าจะเป็น ATV คลองมะเดื่อ หรือคลองนางรองพอเราชมในต้นน้ำด้วยรถพาหนะที่เป็น ATV หรือม้าจากนั้นแล้วเราก็ ใช้เรือพาหนะที่เป็นเรือล่องแก่งหรือคายักมาชมปลายน้ำงั้นเราจะได้เรียนรู้ชมนครนายกตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
เฮ้ยดี เขาวหน้าเอาแบบนี้กัน
มี ที่ที่เดียวที่ทำแบบนั้นแล้วไม่ได้ยึดติดว่าคุณมาเที่ยวเมื่อก่อนนั้นหนึ่งทำไมเรา
เออ
เปลี่ยนคำว่าวีฟาร์ม บางคนเห็นว่าวีฟาร์มกลายเป็นสวนสนุกมีอยู่ที่ที่เดียว
อืม
เราก็เลยพอมันนึกว่ามันเป็นแนวคาเฟ่ ร้าน
เออไม่อยากทำแบบนั้นอยากทำเป็นธรรมชาติหมด
กาแฟ ใช่ หนึ่ง เราก็อยู่เยอะ พอกระจายไปได้อยู่ต่างๆเราไม่ทำร้านอาหารไม่ทำคุณก็ไปอุดหนุนคุณป้าป้าข้างทางร้านส้มตำอะไรเขาก็
อืม อืม
ได้แล้วก็ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแม้แต่ลำคายัก ก็ พาไปได้แวะไปกินกาแฟข้างทางซ้ายขวาเลือกเอาวิวไหนสวย
อืมอืมดีดี
แล้วก็เป็นเปิดเป็นชุมชนแม้แต่เราทำ ก็
กระตุ้นเศรษฐกิจนะเนี่ย
โอ้ยเราทำมากกว่านั้นก็คือทุกอย่างที่เราทำเป็นชมรมหมด
อืม
ไม่ได้เป็นธุรกิจส่วนตัวข้างบนที่มีเห็นมีเรือหางยาวผมก็ไปเมื่อก่อนก็เป็นประธานชมรมเรือจับเรือลำเล็กๆหลายๆลำ
อืม อืม
มารวมกันจัดเป็นคิวเป็นชมรมแบ่งปันกันไป
อืม เออดีนะก็มีนู่นมีนี่กิจกรรม
มีชมรมเรือหางยาวไปส่วนหนึ่ง มีชมรมล่องแก่ง เรือ70ลำมาเข้าคิว
อืม
กันไปมีลูกค้าใครลูกค้ามันก็บริการตัวเองไป
อืม
แต่ถ้ามีลูกค้าไปติดต่อที่ชมก็เข้าคิวเป็นชมรมเรือ เด็กๆทุกคนก็มีรายได้กันไป
อืม
เราถ้ารู้จักพอก็พออย่าไปวุ่นวายเลี้ยงม้าไปครับ
เออ อืม เออเมื่อกี้เห็นนะดูรู้สึกดูเป็นธรรมชาติ
นู่น นั่งเขียดวันนึงก็พอแล้ว
นี่นี่นี่
นี่คือ trade up ดูสภาพ trade up กระท่อมเนี่ย
นี่เทรด
<laughs>
เล่นหุ้นเหรอ
อ้าวก็บอกแล้วเราคนเป็นนายก .com มันไม่ธรรมดา
นายก .com ระหว่างที่พวกมึงเล่นน้ำกันอยู่ลุงเขาเทรดหุ้น ดีจริงดีจริง
วันนี้ได้300 เหรียญก็พอแล้ว
ไอ้ยะ เฮ้ย300 เหรียญเยอะนะมึง เยอะนะมึงจะหมื่นลุง <laughs> อ๋อมีม้ามาด้วย เอ้ยมีม้ามาด้วยลุง ว้าว
ก็ขายก็ราคาไม่แพง
แล้วนี่ตอนนี้เหลือกี่ตัวจาก30
ก็เนี่ยเหลือ3ตัวเนี่ยอันนี้ขี้เหร่ที่สุดแล้วนะเนี่ยไม่มีใครเอาเนี่ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้พวกสวยๆตัวใหญ่ๆนี่ไปหมดแล้ว
อ่า
บางทีเราพัฒนาเราฝึกเองอะไรด้วยก็ไปอยู่ในสโมสรอะไร
เอ้ย
อย่างยิ่งถ้าตัวไหนเราไปอยู่ในแข่ง
อืม
บางทียังไม่ออกจากสนามแข่งอ่ะโดนคว้าตัวไปแล้ว
ว้าว
มันก็มีก็งั้นถึงได้เราก็ได้ฝึกนักกีฬาของเราแล้วก็พัฒนาเด็กๆด้วยทำอาชาบำบัดด้วยอะไรด้วยเลย
อ๋อเหรอ มีอาชาบำบัดด้วยดีจัง
เนี่ยตอนนี้ก็มาเป็นแนวคายักบำบัดด้วยเราก็เป็นที่จริงแล้วเราก็มีชมรมกีฬาเนี่ยเราเป็นเราก็ทำเป็นสมาคมเลย ไม่สมาคมไม่เหมือนเราสนับสนุนตัวเองส่งเด็กสู้ทุกรุ่นเพียงแต่ว่าขอให้มันมีเด็กที่ได้มาตรฐานที่จะไปแข่งกับเขาได้เราก็ดันหมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือหนูชื่อแตงโมนะลุงชื่ออะไรจ๊ะ
ผมนาวีครับ
ลุงนาวีเอ้าลุงเป็นชาวนาวี
<laughs> นาวีนี่แหละ
ลุงชื่อนาวีแล้วก็
แหละวิถีแห่งสายน้ำนี่แหละ
เออ วิถีทางสายน้ำนี่ชื่อเพจเหรอ นาวีวิถีทางสายน้ำอ๋อ
ไม่ก็นาวีก็อวตารไง ลุงก็อินเทนเหมือนกันนะ
ถึงถ้าคนอยากมาเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือ search ว่าชุมเสือ
ก็มีคำถามว่าชุมเสือคืออะไรคนเราเนี่ยมาโบราณบ้านๆ ให้รู้ว่าที่เนี่ย เคยเป็นจุดเริ่มต้นของกองกำลังกู้ชาติ
อ๋อเหรอ
ใช่เจ้าตากมาที่นี่เอาช้างที่เดินเพ่นพ่านถ้าเราไปในเพจนครนายกจะมีช้างอยู่ตัวเดินเพ่นพ่านเป็นไอดอลอยู่แถวๆเนี้ย
เออ
เมื่อก่อน ปู่ย่าตายายมันก็เคยไปตีเมืองจันทร์
อ๋อ
แล้วเจ้าตากก็มาเอาช้างจากแถวนี้
อืม
แล้วก็เป็นสไตล์นักรบโบราณแล้วแต่วันนี้เราไม่มากู้ชาติ
อืม
แต่เรามาฝึกนักรบ
อืม
ขี่ม้าพายลงพายเรือ เพื่อสู้ศึก
อืม อืม
เด็กๆเราไปเนี่ยเรือพวกนี้ ที่เห็นเก่าๆเนี่ยส่งเด็กเข้าทีมชาติมันไม่รู้กี่คนแล้วนะ
อ่า เอ้ย
กีฬาแคนูสลาลม คิดเป็นวินาทีนะ สู้กับน้ำเนี่ยน้ำมาอย่างเงี้ยงั้นเด็กจะมีความคิดค่อนข้างไว
อืม
ตัดสินใจกันเป็นวินาที
อืม
ถ้าเราช้า1 วินาทีน้ำเราไหลไป1 เมตร
อืมอืมอืม
ใช่ไหมล่ะแต่น้ำมันก็นั้นก็คือมันเป็นวินาทีงั้นไปก็จะฝึกพัฒนาเด็กเราเห็นกีฬาที่เป็นแคนูที่มันลงมาไปน้ำแรงๆแล้วมันจะมีเข้าประตูไหม
ชื่อ อ่า
ประตูเขียวแล้วก็เข้าข้างหน้าถ้าประตูแดงเราต้องอ้อมเข้าข้างหลัง เหมือนกับไอ้พวกสกีสลาลมที่เขาไหลลงเขามาก็จะเข้าประตูอย่างนั้นก็เหมือนกันเขาก็จะวางแผนน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ประตูที่แตกต่างกันไม่ใช่ว่าล่องไปเฉยๆนะเราต้องเข้าประตูให้ได้โดนเสาประตูก็บวก2 วิ ถ้าไม่เข้าเลยก็บวก50
อ๋อ
วิ
โอ้
งั้นก็ต้องอาศัยความสามารถที่จะเข้าไปได้
อืมอืม
แค่แข่งกันเนี่ย
ในการควบคุมทิศทางนะ
ใช่แค่แข่งกันเนี่ยถ้าเราพลาดไป1 ประตูนะบวก50 วิเวลาเราก็เลยไป เกือบแพ้
สมมติหนูมากับเพื่อนนี้ใช่ไหมแล้วมีคนต้องมีคนอีกลำหนึ่งนำทางเรา
แล้วก็มี ใช่ก็นำไปคุยไปสอนเทคนิคอะไรไปด้วย
อืม
คือนครนายกลำน้ำเนี่ยมันเป็นแก่งระดับ เขาเรียกอะไรแก่งระดับหนึ่งเป็นปฐมบทของการล่องลำน้ำเลยถ้าคุณจบลำน้ำสายนี้ผ่านลำน้ำสายนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นแคนูหรืออะไรผมรับรองได้เลยว่าไปพายได้ทั่วลำน้ำไทยเลย
เฮ้ยต้องกลับมาใหม่แล้ววะ
ว่าไอ้พายเรือคายักเนี่ยมันไปด้วยแรงกายแรงใจตัวเอง
อืม
มันก็เลยบางคนก็ไม่ค่อยชอบเหนื่อยแต่จริงๆแล้วถ้ารู้จักเทคนิคการพายแล้วไม่เหนื่อยหรอก
อืม อืม
แล้วอีกหนึ่งก็คือ อย่างเห็นผมมานั่งในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็ เคยเป็นออฟฟิศซินโดรม
อ๋อเหรอนี่
ใช่
หาทางแก้ออฟฟิศซินโดรมอยู่
นี่ออฟฟิศซินโดรมถามว่าเอ้า ก่อนลุงขี่ม้ามันใช้ช่วงล่างมันไม่ได้ใช้ช่วงกล้ามเนื้ออะไรหมดงั้นก็จะมีข้อเอวหลังเมื่อก่อนนั้นนอนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เรือเขาเคยเป็นแล้วแต่จริงก็เราหยุดพักไปบางทีให้เด็กๆมันทำอะไรกันบ้างพายเล่นพายเล่นมันก็ ไปเรื่อยเปื่อยพาน้องเที่ยวไปก็เรื่อยเปื่อย แต่นี้พอ ก็คิดว่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วผมนอนพลิกตัวโอ๊ยอ่ะ ทุกวันนี้สบายแล้วก็เลยกลับมาฝึก มากลับมาทบทวนตัวเองมาฝึกก็ถ้าพายเป็นมันก็จะใช้หมดเอวตอนนี้นอนสบายพลิกตัวสบายแล้ว
อืม
ชุมเสือเลย
ชุมเสือชุมเสือนะทุกคน
ให้รู้ว่าความเป็นไทยชุมเสือคืออะไรก็ให้มันกลับมาค้นหาคำตอบได้ที่เนี่ย นี่
ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวชุมเสือที่จังหวัดนครนายกนะคะ
อ่า
มาพบพี่นาวี
ครับ ก็
วิถีแห่งสายน้ำ ช่องทางที่สะดวกที่สุดให้คนมาก็คือ
<laughs> โอ้ยง่ายเลยครับระดับตำนานอย่างนี้ก็คือนายก .com เลยครับ
นายก .com
NAYOK ครับ
NAYOK นายก
เว็บไซต์ง่ายๆ 5ตัวอักษรนี่ไม่มีในระดับประเทศไทยแล้ว
.com เอ
แม้แต่นายกตู่ยังมาขอซื้อเลยไม่ขาย
อ ไอ้
<laughs> นายก .com
เฮ้ยมันเลิศจริงอ่ะ เออทุกคนนายก .com นะ มาเที่ยวกัน
ครับ
วันนี้รู้สึกดีมากเลยมันแบบ
ครับ
รีแลกซ์ แกแล้วขำมากคือระหว่างเรามาเราก็เหมือนแบบ ทานน้ำริเวอร์ทานน้ำริเวอร์อีดอกไม่ได้มาทานน้ำริเวอร์ ทานน้ำริเวอร์คือต้องเลยไปอีก Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ